สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำลูกปืนนะครับ ของตัว BRX ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นลูกปืนหลังนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกนะครับใน หนึ่ง กล่องนะครับ มีกล่องมาให้ด้วยนะครับของ BOOMRACING นะครับ BRX ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัว ลูกปืนที่มีซีลยางด้วยนะครับ มีซีลยางด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบลุยน้ำนะครับ ก็ควรจะต้องแกะคานนะครับแล้วออกมาเช็ค พวกจระบีที่อยู่ตรงเฟือง บายสีเดือยหมูนะครับ แล้วก็ลองลองหมุนเปล่าๆดูนะครับ ว่าลูกปืนเรายังลื่นอยู่ไหมนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ช่วยให้แบตเตอรี่นะก็จ่ายไฟได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ ไม่ไม่โดนความฝืดจากพวกนี้ ทำให้รถเราวิ่งได้ ไม่ไม่ลื่นเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ก็จะได้ใช้งานได้ นานขึ้นด้วยนะครับ BOOMRACING นะครับ BRX ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีลูกปืน แปด ลูกนะครับ สำหรับ คานหลังนะครับตัวนี้ รหัสก็คือ BRX ศูนย์ หนึ่ง อาร์ เอ บี บี แซด นะครับ Z หรือ C นะครับ สวัสดีครับ